สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ อี พี นี้เป็น สิบล่าง สอง สูตรนะคะ งวดวันที่ สิบหก นะคะเพื่อนๆ พิกุลลงคลิปหน่วยล่างไปแล้วกับเด่นล่างไปแล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็น สิบล่างนะคะเพื่อนๆ พิกุลเอามาให้ดู สอง สูตรนะคะ สูตรแรกเข้ามา สิบ กว่างวดนะคะเพื่อนๆ ส่วนสูตร สิบ ส่วนสูตรที่สองนะคะ เข้ามาแล้ว หก งวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ เจ็ด นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสถิติกันนะคะว่าที่ผ่านมานั้น สอง สูตรนี้ เดินอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูงวดที่หนึ่งกันนะคะ งวดที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งนะคะ คำนวณได้ สอง ห้า หก เจ็ด นะคะเพื่อนๆ สูตรที่สองได้ สอง สี่ หก นะคะ ชนกันที่ สอง กับ หก นะคะ ชนกันที่ สอง กับ หก ออก สอง หนึ่ง นะคะ หลักสิบของเราเข้า สอง นะคะ อ่า ทีนี้งวดที่สองนะคะ เพื่อนๆ งวดที่สอง สูตรที่หนึ่งนะคะ คำนวณได้ สอง ห้า หก เจ็ด นะคะ สูตรที่สองคำนวณได้ ห้า เจ็ด เก้า ทั้งสองสูตรนะคะ จะชนกันที่ ห้า กับ เจ็ด นะคะ ชนกันที่ ห้า กับ เจ็ด ออก ห้า หนึ่ง นะคะ สิบของเราเข้าที่ ห้า นะคะ เข้าตัวชนนะคะเพื่อนๆ อ่าละ ทีนี้เรามาดู งวดต่อไปกันนะคะ งวดที่สามนะคะ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้ เก้า สอง สาม สี่ สูตรที่สองคำนวณได้ สอง สี่ หก นะคะ ทั้งสองสูตรชนกันที่ สอง กับ สี่ นะคะ เพื่อนๆ สอง กับ สี่ ออก สอง สาม นะคะ หลักสิบของเราเข้าที่ สอง นะคะ ชนกัน งวดละสองตัวนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ทีนี้เรามาดู งวดที่สี่กันนะคะ งวดที่สี่สูตรที่หนึ่งได้ ศูนย์ สาม สี่ ห้า สูตรที่สองได้ สาม ห้า เจ็ด นะคะ ชนกันที่ สาม กับ ห้า นะคะเพื่อนๆ ออก ห้า หนึ่ง นะคะ หลักสิบของเราก็เข้า ห้า นะคะ ออก ห้า หนึ่ง นะคะ อ่า มาดูงวดต่อมานะคะ งวดต่อมา สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้ ศูนย์ สาม สี่ ห้า สูตรที่หนึ่งเนี่ยจะเข้ามายาวกว่าสูตรที่สองนะคะเพื่อนๆ สูตรที่สองได้ สาม ห้า เจ็ด นะคะ ชนกันที่ สาม กับ ห้า นะคะเพื่อนๆ ชนกันที่ สาม กับ ห้า ออก ห้า ศูนย์ นะคะ เข้า ห้า หลักสิบนะคะเพื่อนๆ เข้า ห้า เอาล่ะ ทีนี้เหลือ สอง งวดสุดท้ายเรามาดูสูตรกันนะคะเพื่อนๆ เอาละ เอาละ เรามาดูสูตรกัน งวดสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ สูตรที่ใช้ ใช้หลัก สิบบนสองครั้งนะคะเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่นะคะ บวกด้วยหน่วยบนนะคะเจ็ด บวกสิบล่างนะคะห้า แล้วก็บวกห้าคงที่นะคะเพื่อนๆสี่กับเจ็ดเป็นหนึ่งนะคะห้ากับห้าเป็นศูนย์ ฉะนั้นคำนวณให้หนึ่งนะคะหนึ่ง หนึ่งบวกไปสามนะคะเพื่อนๆบวกไปสามก็จะเป็น สี่นะคะเป็นสี่ บวกหนึ่งนะคะเป็นห้า บวกหนึ่งนะคะเป็นหก สูตรที่หนึ่งของเราจะได้หนึ่ง สี่ ห้า หกนะคะ สูตรที่สองของเรานะคะสูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลัก หมื่นนะคะหลักหมื่น อ่ะอันนี้นะคะหลักหมื่น หลักหมื่นสี่นะคะ หลักพันนะคะเจ็ด แล้วก็บวกด้วยหลัก หน่วยนะคะหลักหน่วย หลักหน่วยบนนะคะเจ็ด ให้หลักสิบบนนะคะเจ็ดและหลักหน่วยบนนะคะก็คือเจ็ดนะคะ ก็คือใช้หลักแสนหลักพันหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ ก็จะได้ สี่กับเจ็ดเป็นหนึ่งนะคะเพื่อนๆเจ็ดกับเจ็ดเป็นสี่ สี่กับหนึ่งเป็นห้านะคะห้าบวกไปทีละสองนะคะห้าบวกสองเป็นเจ็ด บวกสองเป็นเก้า ทั้งสองสูตรนะคะหนึ่ง สี่ ห้า หกกับห้า เจ็ด เก้านะคะ ชนกันที่ ห้า ชนกันที่ห้าตัวเดียวนะคะเพื่อนๆ ชนกันที่ห้าตัวเดียวนะคะออกห้าสี่นะคะออกห้าสี่ นั้นหลักสิบของเราก็เข้าห้านะคะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะงวดวันที่สิบ หกนะคะสิบหกมีนานะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆทีนี้เราก็ เราก็ต้องใช้เป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะ ว่างวดนี้เราจะคำนวณได้สิบล่างเลขอะไรนะคะเพื่อนๆสูตรที่ใช้นะคะสูตรที่หนึ่งนะคะ สิบบนสอง สองทีนะคะก็คือเก้าบวกเก้าเป็นแปดนะคะ บวกด้วยหน่วยล่างหน่วยบนนะคะสี่ บวกสิบล่างนะคะห้าแล้วก็บวกห้าคงที่นะคะ แปดกับสี่เป็นสอง ห้ากับห้าเป็นศูนย์นะคะเป็นศูนย์ เราก็จะได้สองนะคะสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะเป็นหกแล้วก็บวกหนึ่งนะคะเป็นเจ็ดนะคะอันนี้เป็น สูตรที่หนึ่งนะคะสิบล่างสูตรที่หนึ่งทีนี้เรามาดูสูตรที่สองกันนะคะ สูตรที่สอง ใช้หลัก หลักหมื่นนะคะหลักหมื่น หลักหมื่นหนึ่งนะคะ บวกหลักพันนะคะแปด บวกหลักบวกหลักสิบบนนะคะเก้าบวกหลักหน่วยบนนะคะสี่ หนึ่งกับแปดเป็นเก้านะคะเก้ากับสี่เป็นสาม ก็จะได้สองนะคะเพื่อนๆได้สอง บวกสองนะคะเป็นสี่ บวกสองเป็นหกนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะได้ สอง ห้า หก เจ็ด สูตรที่สองได้สอง สี่ หกนะคะเพื่อนๆชนกันที่ สอง หก ชนกันที่สองกับหกนะคะอันนี้เป็นหลักสิบนะคะหลักสิบ หลักสิบล่างนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเด่นของเรานะคะตัวเด่นของเราตัวชนนะคะก็คือ ตัวเด่นของเราก็คือสองกับหกนะคะชน ส่วนตัวรองนะคะตัวรองนะคะอันนี้เป็นตัวกันนะคะเพื่อนๆก็จะมีห้า เจ็ดแล้วก็สี่นะคะ ห้า เจ็ด สี่นะคะ เผื่อว่าสูตรใดส่วนหนึ่งหลุดนะคะก็จะมีห้า เจ็ดแล้วก็สี่นะคะเป็นตัวรอง เป็นทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะคะเพื่อนๆคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ